จะเริ่มขั้นตอนแรกด้วย นี่เลยค่ะ สเปรย์น้ำแร่เนาะทั่วใบหน้าค่ะ อืม สดชื่นขึ้นเนาะ ค่อยๆซับเนาะ เหลวกว่านี้ลงมาหน่อยนะคะ ช่วย แต่ก็ยังช่วยในการปกปิดเหมือนเดิมเนาะ ก็จะผสมกับตัว L'Oreal แต้ม ห้าจุดนะคะ ทั่วใบหน้าเลยปึ๊บ ค่อยๆใช้นิ้วมือน้ำที่ ฉีดน้ำแร่ให้มันหมาดๆแล้วนะคะ เราก็ใช้เกลี่ย ก็เคยแล้วนะคะ เราก็จะมาลองของเล่นใหม่กันเนาะ ตัวนี้ก็ยังไม่เคยทดลองเหมือนกัน สันจมูกเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมเก็บปีกจมูกด้วย ก็อาจจะเอาฟองน้ำมาช่วยกดๆเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคาทีสนะคะ จริงๆมันเป็นคอนซีลเลอร์ แต่ว่าเบอร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ จะเป็นสีที่สว่างกว่าผิว เราก็จะเอามาไฮไลท์ดั้งกัน แล้วก็ไฮไลท์ตรงโหนกแก้มเล็กน้อยนะคะ คางด้วยปึ๊บ แล้วก็หน้าผากนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำอันเดิมของเรานะคะ ค่อยๆเกลี่ย ให้ สี กลืนกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนที่เคยไปเรียนแต่งหน้ากับครูปองมาด้วยเนาะ ก็เป็นวิธีประมาณนี้ค่ะ จริงๆก็อยากอัดไว้เตือนตัวเองด้วยว่า จะได้ไม่ลืมเนาะ ที่เรียนมา เติมสีแก้มสักนิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็น ติ้นสีแดง อืมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ขั้นต่อไปเราก็จะลงแป้งแล้วนะคะ แป้งที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลย ศรีจันทร์นั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ ถือว่าเป็นถูกและดีที่สาวๆก็ควรจะมีเนาะ พอใส่ฝาแล้วก็ใช้พับวนๆๆ มาวอร์มในมือนะคะ แล้วก็เซตทุกอย่างที่เราลงครีมไปก่อนหน้านี้นะคะ ให้มันอยู่ทนนานยิ่งขึ้น การแต่งตากันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลือกใช้ palette ของ Sleek ค่ะ ซึ่งตัวนี้ชื่อ palette ว่า Vintage Romance เนาะ ชุบ อ่ะ ก็ด้านในเนี่ยก็จะมี สีออกแบบว่า ประมาณนี้นะคะ คือเราก็จะเลือกใช้สีตรงช่วงนี้เนาะ เป็นทองทองน้ำตาลน้ำตาลตรงนี้นะคะ อ่ะ เริ่มกันด้วยสีแรกเลย สีแรกก็จะใช้ สีทองตรงนี้ เราก็จะทาทั่วเปลือกตาเลยนะคะ วันนี้วิธีที่เราจะแต่งนี้ก็คือเป็นการแต่งตากลมเนาะ สามารถสาวๆก็สามารถแต่งแบบนี้ค่ะได้กับ เกือบจะทุกรูปตากันเลยทีเดียวนะคะ ก็คิดว่าเป็นแบบแบบที่ง่ายๆที่ทุกคนสามารถแต่งได้นะคะ เปลือกตาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาใช้สีน้ำตาลที่เป็นเนื้อแมตต์ตรงนี้นะคะ เนื่องจากเมื่อกี้ที่เราใช้เนี่ยสีตรงนี้จะเป็น shimmer มากทำให้บางคนอะ ถ้าเกิดว่าเรามีหนังตาเยอะๆแบบนี้ค่ะ มันอาจจะทำให้ดูตาบวมเนาะ เราก็เลยเบรกมาใช้ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นสีน้ำตาลด้านๆแบบนี้ ลงช่วง ครึ่งชั้นพับตานะคะ ไม่ต้องสูงเท่าสีแรกที่เราลงไปเนาะ อ่า ก็จะได้แบบว่าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเปลี่ยนมาใช้หัวแปรงเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้สีที่เข้มขึ้นมา กว่าเมื่อกี้นี้ แตะเบาๆนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเกลี่ยให้ชิดโคนขนตามากที่สุด อ่ะ ถ้าเข้มไป ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนมาใช้หัวแปรงที่ ฟูมากยิ่งขึ้นนะคะ เช็ดให้สะอาด แล้วเราก็ นำมาเกลี่ยสี ก็คือพยายามให้มันดูฟุ้งๆ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือการไฮไลท์โหนกคิ้วนะคะ ด้านบนตรงนี้ด้วยสีสว่าง สองข้างเหมือนกันแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เมลินดานั่นเอง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นถูกและดีอีกตัวหนึ่งนะ ก็จะเริ่มจาก ท้องคิ้วก่อนนะคะ ก็คือวาดโครงขึ้นมาเนาะ ไปจนถึงหางคิ้วค่ะ ก็ค่อยๆวาดนะคะ สำหรับใครที่อาจจะมือใหม่ยัง วาดคิ้ว แต่คืออันเนี้ยที่เขียนง่ายเพราะว่าเพนอะ มีคิ้วที่สักอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่ง เป็นไกด์ไลน์ให้เรานะคะ ก็เหมือนว่าตามรอยขึ้นเนาะ ส่วนหนึ่ง แต่ว่าถามว่าทุกวันเรายังต้องเขียนคิ้วอยู่ไหม จริงๆเราก็คือต้องเขียนนะคะ เพราะว่า เวลาเราลงรองพื้นไปแล้วเนี่ย หางคิ้วมันก็จะไม่ชัดอะ อ่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกันเลย โดยที่เราจะเว้นหัวคิ้วไว้นะคะ เราจะ ไม่ลงสี ไปที่หัวคิ้วเนาะ มันจะแข็งเกินไปอะค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้แปรงค่อยๆเกลี่ยแทนเนาะ โครงคิ้วด้านนอกแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ด้านที่เป็นหัวแปรง ชึบ อ่ะ เกลี่ยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ เราค่อยๆเกลี่ยไปที่หางคิ้วที่เราเขียนไว้เมื่อกี้นี้ แล้วก็ เกลี่ยย้อนกลับมาที่หัวคิ้ว ก็เป็นการปัดปัดให้เศษฝุ่นแป้งหรืออะไรที่เราทาตอนแรกให้มันหายไปด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็ เป็นการเกลี่ยสีให้มันเข้ากันด้วย เพื่อไม่ให้หัวคิ้วอ่ะมันเข้มจนเกินไป แต้มที่เลือกใช้วันนี้นะคะ จะใช้เป็นของ Mistine All Brush ตัวนี้ค่ะ เป็นสีชมพูเนาะ นมนมน่ารักมากเลย เราก็จะใช้กับแปรง เป็นพุ่มๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ โดยจะปัด จากด้านข้างเข้ามานะคะ ค่อยๆ อ่า ง่ายๆแค่นี้เอง สาวๆก็จะได้แก้มที่ดูนัวๆเนาะ แล้วก็ไม่เป็นเส้นๆนะคะ อืม ค่อยๆเกลี่ยให้มันเข้ากันเนาะ แล้วก็เลยมาที่ด้านหน้าแก้มเล็กน้อย ดินสอเขียนขอบปากของเมลินดานะคะ ตัวนี้เบอร์ เบอร์สาม แต่จำชื่อสีไม่ได้ทิ้งกล่องไปแล้ว ก็จะเริ่มวาดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ การแต่งหน้าของเราวันนี้เนาะก็ ดูไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะคะ ก็สามารถออกไปใช้ชีวิตประจำวันข้างนอกได้ ก็ลาไปก่อนแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย